แดดร้อนชะมัดเลยอะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับวันนี้ก็ มาแสดงความดีใจก่อนเนาะสำหรับท่านผู้ชมในหลายท่านนะครับที่ทำตามคลิปผมแล้วมีอาการดีขึ้นครับหลายๆท่านทำสำเร็จก็หายก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับอ่า คืองี้ครับท่านผู้ชมผมเนี่ยเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ แล้วก็มีอาการรุนแรงนะครับคือนอนติดเตียงเลยหลายเดือนมากนะครับ สี่ห้า เดือน กว่าจะหายก็โห แย่นะครับ ตอนที่เป็นทรมานมากนะทรมานแบบไม่อยากอยู่อยากจะฆ่าตัวตายหลายครั้งนะครับ แต่ก็ฟันฝ่าอุปสรรคนะครับแล้วก็เอาจนหายจนได้จากท่าบำบัดที่ผมได้ลงไปในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับ ซึ่งมาวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอน วิธีรักษานะครับเกี่ยวกับ หมอนรองกระดูกคอบ้างนะครับเพราะว่าหมอนรองกระดูกหลังลงหลายคลิปแล้วเนาะวันนี้เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับซึ่งผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับแล้วก็รักษาหายได้ด้วยวิธีบำบัดด้วยวิธีรักษาที่ เป็นพื้นบ้านโบราณหายแน่นอนนะครับอ่ะ <coughs> อย่างแรกเรารู้ก่อนครับว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับอาการของหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนี้จะมีอาการปวดสะบักนะครับปวดคอครับเหมือนคล้ายๆคนนอนตกหมอนเลยครับคล้ายๆกันนะครับแต่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าไอ้เวลาเราเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ย มันจะไม่หายครับถ้านอนตกหมอนเนี่ยประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะหายเนาะ แต่ถ้าหมอนรองกระดูกคอทับเส้นไม่หายครับเป็นอย่างนั้นนะทั้งปีทั้งชาติก็เป็นอยู่อย่างนั้นครับทรมานรำคาญหงุดหงิดสารพัดเลยนะครับท่านผู้ชมคราวนี้ มันไม่จบตรงนี้นะครับมันจะพัฒนาความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเข้าสู่วิกฤต นะครับ มาดูครับ เมื่อเรามีอาการปวดคอนะครับร้าวลงสะบักนะครับเข้าไปใต้รักแร้แล้วก็ลงแขนครับมีอาการปวดแขน นานเข้านานเข้าจะมีรู้สึกว่าชามือชานิ้วนะครับ อาการขั้นต้น จะมีอาการหงุดหงิดทรมานมากนะครับไม่หายนะครับ เวลาเราจะเหลียวคอเนี่ยต้องเหลียวไปทั้งตัวเลยครับจะเหลียวคอนี้ไม่ได้ปวดนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆจะมีเสียงที่คอครับมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่ากระดูกมัน มันไม่คงที่ของมันนะครับคราวนี้มันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับเมื่อมันมีอาการชนิดปุ๊บมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งท่านผู้ชมรู้สึกว่าปวดคอมากก้มไปนิดเดียวนะเหมือนกับไฟช็อตตรงนี้เลยครับก้มปึ๊ดไม่ได้เลยนะครับทรมานนะครับ ทรมานสุดๆนะครับปวดนอนลำบากบางทีก็นอนไม่หลับเพราะปวดจนนอนไม่หลับท้ายคลิปจะมีการสอนวิธีนอน นอนหลับแน่นอนนะครับ คราวนี้ เมื่อมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันจะไปถึงตรงนี้ครับ มึนหัวครับ มีอาการปวดเบ้าตามึนหัวไร้สาเหตุไปหาหมอยังไงก็หาสาเหตุไม่เจอครับมีอาการมึนหัวปวดเบ้าตานะครับคือพัฒนาขึ้นไปแล้วอีกระดับหนึ่งนะครับ และร้ายแรงที่สุดเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นเนี่ยเดินไม่ได้นะครับเดินไม่เหมือนจะล้มครับมันจะเซมันจะมึนมากเลยนะครับจะรู้สึกมึนหัวจะขับรถอะไรไม่ได้เลยครับวันนี้จะทำงานไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้จะเริ่มพูดไม่ชัดครับน้ำลายจะไหลออกจากข้างปาก เพราะว่าปากกับลิ้นเริ่มชาจะเริ่มพูดไม่ชัดด้วย อาการจะเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ <coughs> คราวนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า ทำไมอาการเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้นมาได้ มันเกิดจากหมอนรองกระดูกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับท่านผู้ชมคือคอเราจะมีหลายข้อเนาะแต่ละข้อจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ครับเพื่อให้คอเราโค้งงอได้ซึ่งหมอนรองกระดูกตัวนี้สำคัญมาก ห้ามเฉือนมันทิ้งห้ามทำลายมันทิ้งนะครับเพราะมันไม่สามารถสร้างใหม่ได้แล้วนะครับหมอนรองกระดูกตัวนี้นะครับ คราวนี้หมอนรองกระดูกตัวนี้มันชักจะไหลออกมาครับ เวลามันไหลมันจะไหลสองแบบนะครับไหลแบบปิ้นกับไหลออกไปทั้งยวง ถ้าไหลแบบปิ้นเนี่ยทำท่ารักษาผมประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะหายแล้วเพราะมันปิ้นครับมันรักษาง่าย นะครับแต่ถ้าไหลไปทั้งยวงอันนี้รักษายากละ จะต้องใช้ท่าผมเนี่ยรักษาแล้วก็ใช้ระยะเวลาด้วยนะครับอันนี้มันจะดูรู้ได้ไงครับปิ้นหรือไม่ปิ้นเราก็ต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์ครับจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกนั้น ปิ้นมานิดเดียว รักษาง่ายแต่ถ้าเกิดไหลทั้งยวงเนี่ยจะไม่เห็นหมอนรองกระดูกครับจะเห็นกระดูกชิดติดกันส่วนหมอนรองกระดูกหายไปแล้ว มองไม่เห็นบางคนก็คิดว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมหายเสียหายไม่ใช่ครับมันไหลออกไปครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท อ่านี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงปวดทำไมถึงชานะครับ มันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับเมื่อทับเส้นเลือดปุ๊บเนี่ยเลือดจะไม่ไปเลี้ยงแขนนะครับ จะรู้สึกชามือชาแขนถ้าปล่อยไว้นานๆเข้าแขนจะเล็กลงไปข้างหนึ่งเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยครับ เพราะมันทับเส้นเลือดนะครับ คราวนี้มันทับเส้นประสาทด้วยก็จะมีอาการปวดระคายเคืองนะครับทรมานคอเหมือนคอเคล็ดนะนะปวดลงสะบักใต้รักแร้ลามไปแขนนะครับเพราะมันทำทับเส้นประสาทนะครับคราวนี้ ระดับแรกมันจะส่งอาการทางนี้ใช่ไหมเพราะมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยให้เป็นมากขึ้นมากขึ้นโดยที่คุณไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ มันจะทับเส้นเลือด ที่ไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้ครับ เลือดจะไปเลี้ยงสมองได้น้อยครับจะมีอาการมึนหัว เลือดจะไปเลี้ยงตาน้อยครับทำให้ตาเหลืองปวดเบ้าตาครับ เลือดจะไปเลี้ยงลิ้นกับปากน้อยครับทำให้ลิ้นชาปากชาพูดไม่ชัด ปากจะเบี้ยวนะครับ นี่คืออาการที่มันจะมากขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่าอ๋อ หมอนรองกระดูกนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเกิดอาการพวกนี้คราวนี้เรามาดูครับว่าหมอนรองกระดูกมันไหลไม่ได้เพราะอะไรครับ นี่สำคัญนะครับที่มันไหลไม่ได้เพราะว่าตัวเราทำให้มันไหลครับ สิ่งแรกๆที่ผมได้พบนะครับพฤติกรรมแรกๆที่ทำให้เกิดก็คือการก้มคอนานๆครับ ก้มอย่างเงี้ย ก้มทำอะไรก็ได้แต่นานมากเลยวันหนึ่งวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงติดต่อไประยะเวลาถึง สี่ถึงห้า ปีมีโอกาสแล้วครับที่จะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้น ลองนึกดูครับว่าเราก้มคออะไรมากเช่นเราเล่นโทรศัพท์อันนี้อันดับหนึ่งนะ เนี่ยก้มเล่นโทรศัพท์ทั้งวันก้มก้มก้มเล่นโอ้โห เอาเป็นเอาตายนะครับ ยังไม่หนำใจครับก่อนนอนเอาไปเล่นในห้องนอนอีกเวลาเล่นกันชูมือเล่นก็แรกๆก็ไม่เป็นไรครับนานเข้านานเข้ามือเมื่อยครับมือมันไหลไปที่หน้าอกครับคอก็ต้องหักลงฮะคอหักลงเห็นไหมหักลงเลยนะครับ เพื่อที่จะเล่นโทรศัพท์ นี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ เพราะเราก้มคอมากเกินไปนะครับ อาชีพหลายอาชีพที่ก้มคอถ้าลองไปนึกดูนะครับเช่นช่างตัดผมช่างเย็บผ้านะนั่งเล่นคอมทำงานเกี่ยวคอมพิวเตอร์นานๆ นะครับ โอ้โหอันนี้เป็นง่ายลองไปดูฮะอาชีพอะไรที่ก้มคอนานๆนะครับนั่นแหละครับจะส่งผลให้เป็นนะฮะเอาต่อมาครับมันก็มีหลายสาเหตุนะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการที่เรานั้น เอี้ยวคออย่างรุนแรงเหลียวคออย่างรุนแรงหรือการกระแทกอย่างรุนแรงหัวไปกระแทกเพดาน ประตูรถตึ้งเพดานรถอะไรเงี้ยหกล้มอะไรเงี้ยนะครับเกิดการกระแทกเกิดการบิดอย่างรุนแรงหรือใครมาบิดคอคุณเล่นกรึบกรึบอย่างเงี้ยนะครับโอกาสเป็นสูงนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการชอบนั่งหลับ อันนี้ก็เจอกันบ่อย คือชอบนั่งหลับนั่งแล้วคอพลิกไปข้างหนึ่ง ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงโอ้โหแล้วทุกวัน หรือไม่ก็คอแหงนไปข้างหน้าหรือไม่ก็คอตกลงคือคอจะพับหรือจะไปทางไหนก็ตาม นานเกินไปครับโดยเฉพาะคนที่นั่งหลับบนโซฟาอันนี้ตัวดีเลย คอแหงนหักหรอกเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะเป็นสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ อีกสาเหตุนึงก็คือโคตรโชคร้ายเลยก็คือการไอกับจาม หลายคนบอกเอ้ยไอกับจามเป็นได้เป็นได้ครับมันแล้วแต่ความซวยของแต่บุคคลนะครับ ท่านผู้ชมตื่นเช้ามาแล้วดันจามอย่างรุนแรงเนี่ยครับมันจะทำให้กระดูกคอเนี่ยขยับนะหมอนรองกระดูกปิ้นได้ครับฮัดชิ่วแรงๆหรือไอแรงๆเนี่ยครับมันแล้วแต่ความซวยและโชคร้ายของแต่ละคนนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะแล้วจะระมัดระวังยังไง ท่านผู้ชมพยายามเวลาไอหรือจามให้พยายามเก่งไว้นะครับเก่งตัวหรือเอามือจับหน้าท้องแล้วเก่งไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆไอค่อยจามก็ได้ครับมันจะช่วยให้กระดูกนั้น กล้ามเนื้อมันยึดไว้นะครับไม่ไม่ปล่อยให้อามโล่งๆเงี้ยมันมีโอกาสเป็นนะครับ โอเคเนาะอ่าแล้วก็จบกันไปนะสำหรับ อะไรที่ทำให้มันเป็นมันเป็นเพราะอะไรเรารู้แล้วคราวนี้เราต้องระมัดระวังตัวเอง โอเคไหมอ่าระมัดระวังตัวเองนะครับเพราะมันเป็นได้โดยที่คุณไม่คาดคิดนะครับอ้าวต่อไปครับวิธีรักษาละนะครับ วิธีรักษานั้นดูเหมือนยาก แต่มันก็ยากซะจริงๆนะ <laughs> เริ่มต้นนะครับให้ท่านผู้ชมทำท่าบำบัดห้าท่าที่ผมสอนนี้ก่อนถ้าท่านผู้ชมทำท่านี้สำเร็จนะครับมันจะเบาครับมันจะรู้สึกเบาเป็นท่าบำบัด ทำให้เราเบาขึ้นนะครับ แล้วต่อไปสู่ท่ารักษา อ่าคราวนี้มาดูท่าบำบัดก่อนครับให้ท่านผู้ชมนะครับ เอียงคอไปด้านใดด้านหนึ่งครับ เอียงครับเอียงเยอะๆเลย ค้างไว้สามสิบวิถ้าเอียงไม่ไหวเอามือช่วยกดคนที่เป็นจะเอียงไม่ได้นะครับต้องเอามือช่วยกดมันจะปวด ให้มันปวดนะครับอย่ากลั้นลมหายใจอย่ากลั้นลมเอียงซ้ายสามสิบวิพอตรงท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองเอียงขวาครับ เอียงขวาเอามือช่วยกด ไม่จอมืด ก็ตรงนะครับอ่านะสองข้างนะข้างละสามสิบวิต่อไปก็ก้มครับก้มอย่างนี้ ให้ปวดท้ายทอยถ้าก้มไม่ไหวเอามือช่วยกด สามสิบวิครับ พอนะครับต่อไปก็แหงนหน้าครับ เชิดไปครับเชิดไม่ไหวเอามือช่วยดันครับ ดันให้มันปวดตรงท้ายทอยให้ได้ ค้างไว้สามสิบวิ ทิศละสามสิบวินาทีครับสี่ทิศแล้วเนาะทิศสุดท้ายครับก็คือให้ท่านผู้ชมเอามือแตะจมูกครับ แล้วก็ดึงคอหลบจมูกไปนะครับโดยที่ตัวอย่าขยับนะครับดึงจมูกหลบมือ เหมือนเราเก็บคางเห็นไหมสังเกตคางผมเก็บเข้าไป ค้างไว้สามสิบวิเหมือนหนังอินเดียครับยึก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 อย่างนี้นะฮะแตะแล้วดึงเข้าไปค้างไว้สามสิบวิให้มันปวดตรงนี้ให้ได้นะครับ แค่นี้ครับห้าท่าทำบ่อยๆทำตอนไหนบ้างนะทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกี่เซตก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ละท่านั้นอย่าต่ำกว่าสามสิบวินะครับ ก็ครบแล้วนี่คือท่าบำบัดนะครับจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกสบายรู้สึกดีรู้สึกว่าเข้าไปถึงจุดที่มันปวดได้นะครับต่อไปเป็นท่ารักษา อ่ะไปดูท่ารักษาครับเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์นะครับไปดูครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับนี่คือท่ารักษานะครับ ท่ารักษาจะต้องใช้ ผ้าขาวม้าครับ กับเสาที่แข็งแรงถ้าไม่มีเสาต้นนี้ก็ เสาโกฟุตซองโกฟุตบอลสนามเด็กเล่นที่ปีนนะนะราวกระได หรือจะเป็นขื่อบ้านอะไรก็แล้วแต่นะให้มันแข็งแรงถ้าไม่มีก็ทำเหล็กขึ้นมาครับต้นทุนประมาณ สองพัน มาดูกันนะเอาผ้าขาวม้าครับพันครับ ผ้าขาวม้าพันนะครับ พันเฉยๆนะครับแล้วก็เอามือจับไว้ ให้นิ้วก้อยหันขึ้นนะครับนิ้วก้อยหันขึ้นเห็นไหมเอามาแขวนไว้ใต้ท้ายทอยครับเห็นไหมไว้ใต้ท้ายทอยคราวนี้ก็แหงนหน้าให้เยอะที่สุด แหงนหน้าให้เยอะที่สุดนะครับเราจะย่อเข่าลงไปให้น้ำหนักมันทิ้งลงเพื่อให้มันยืดกระดูกคอออกจากกันนะครับ ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับหนึ่ง สอง สามอย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับไปครับย่อเข่าไป ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับ แหมมันลั่นดีนะ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ใต้ท้ายทอยอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับให้ผ้าขาวม้าอ้าออกนะครับ จากนั้นหย่อนลงไปครับหย่อนลงไปอย่ากั้นลมหายใจนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ นี่ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ยืนขึ้นเฉยๆครับ นะฮะห้อยไว้ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีนะครับ ทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นนะครับพยายามหาผ้าที่แข็งแรงนะครับอาจจะเป็นผ้าดิบหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับพยายามที่จะทำบ่อยๆแรกๆจะทำแล้วเจ็บนะ แต่ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาอีกทีนะครับผ้าขาวม้า พันแล้วก็จับผ้าขาวม้าไว้นะครับแค่พันเฉยๆไม่ต้องมัดนะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยครับ เหงนหน้าให้มากที่สุดอย่ากั้นลมหายใจอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับเดี๋ยวหูจะฉีก อย่ากั้นลมนะไม่งั้นหน้ามืดครับแล้วก็ห้อยไว้ครับหนึ่งสองสามไปครับ เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับ โล่ง โล่งจริงๆนี่คือท่ารักษานะครับเดี๋ยวไปฟังครับว่ารักษายังไงถึงหายนะครับ อ่าและนั่นก็คือท่ารักษาครับดูแล้วน่ากลัวไหมน่ากลัวเนาะแต่พยายามทำถ้าเกิดอะไรขึ้นยืนครับแค่ยืนขึ้นทุกอย่างก็จบ ถ้ารู้สึกมึนหัวยืนขึ้นครับจบอย่ากั้นลมหายใจนะครับอย่ากั้นลมหายใจพยายามทำบ่อยๆมีเวลาตอนไหนก็ทำหาจุดสัมผัสให้เจอหาจุดปลดล็อกให้เจอให้มันดังกึกให้ได้มันดังเมื่อไหร่คุณหายครับและคุณไม่ต้องทรมานกับโรคนี้อีกต่อไป รักษาไม่ยากหรอกนะแต่ต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นนะครับ ทำบ่อยๆรับรองว่าหายแน่นอนเชื่อผมนะครับเอาละ ท้ายรายการแล้วนะครับก็จะเป็นการสาธิตวิธีการนอนนะครับไม่ใช่สาธิตเป็นการแนะนำวิธีการนอนและตอบคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่ารายการนั้นดีมีประโยชน์ต่อสังคมต่อเพื่อนมนุษย์นะครับหรือคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากตอบแทนตามหมายที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดเนทหรือบริจาคเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกท่านมากเลยครับห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่จะกรุณานะครับแต่แต่จะกรุณานะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าคราวนี้ท่านผู้ชมครับ เวลาเรานอนครับ ท่านผู้ชมอย่านอนคว่ำ นี่คือหลักสำคัญเลยครับใครเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอย่านอนคว่ำนะครับ นอนหงายครับ และเวลานอนเนี่ย หมอนที่ใช้จะต้องเป็นหมอนที่ใบใหญ่อย่านอนหมอนใบเล็กนะครับและพยายามให้คอนั้นเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกับตัว งงไหม คืออันนี้อันนี้หัวคอนะอันนี้ตัวนะเชื่อมติดกันใช่ไหมท่านผู้ชมอย่านอนแต่หัวนะเอาเอาหัวไปหนุนหมอนอย่างเดียวหัวมันจะกระดกขึ้นไปครับพอหัวกระดกขึ้นไปปุ๊บมันจะเป็นคนละส่วนกับกระดูกคอกระดูกตัวนะครับอาจจะทำให้ท่านผู้ชมแย่ตื่นขึ้นมาจะแย่ทันทีเพราะว่ามันเป็นคนละชิ้นกันท่านผู้ชมจะต้องให้หัวกับตัวเป็นชิ้นเดียวกันโดยเฉพาะท่านผู้ชมต้องหาหมอนใบใหญ่มาหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปครับให้เป็นระนาบสี่สิบห้าองศาเป็นแนวยาวอย่างนี้ ให้คอก็นึกออกนะครับกระดูกคอกระดูกตัวจะต้องชิดติดกันครับแล้วก็นอนยาวไปต้องฝึกนี้ให้ได้นะครับแล้วท่านผู้ชมจะตื่นมาสบายครับไม่ปวดคอไม่ทรมานนะครับเพราะฉะนั้นพยายามหาหาหมอนใบใหญ่นะครับนอนอย่างนี้ให้ได้ และที่สำคัญอย่านอนที่นอนนุ่มเกินไปนะครับพยายามหาที่นอนที่มันแข็งหน่อยเช่นยางพาราก็ได้หรือไม่ก็ผ้าห่มสองผืนปูกับปูนนะครับแล้วก็นอนอย่าให้มันนุ่มเกินไปโดยเฉพาะคนชอบนอนเปยวนนอนโซฟาอันนี้จะหนัก นะให้เลิกซะนะครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ดิฉันติดนอนตะแคงมากเลยอาจารย์ทำไงดี ได้ครับคุณนอนตะแคงได้แต่คุณอย่าลืมให้หัวกับตัวเป็นชิ้นเดียวกันหา balance ให้เจอให้กระดูกคอกระดูกตัวเป็นชิ้นเดียวกันอย่าให้กระดูกมันขยับขึ้นไปอย่าให้หัวกระดกขึ้น คุณก็สามารถนอนตะแคงได้ โอเคไหมอ่าคำถามดีนะเนี่ยเนาะอ่าเอาดิฉันไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าคำถามนะแต่ดิฉันมีอาการอย่างที่จ่าพูดเลยอ่ะทำเลยได้ไหมได้ครับคุณทำเลยครับสองสามเดือนถ้ามันดีขึ้นใช่แล้วนะครับดิฉันเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นสามารถทำตามที่จ่าได้ไหมเพราะของจ่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยทำได้เลยครับผมตอบอ้างอิงจากใต้คอมเมนต์ผู้คนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะครับทำแล้วหายทำแล้วดีขึ้นจริงๆทำได้เลยนะครับ ดิฉันผ่าตัดมาแล้วทำได้ไหมโอ้โหคำถามสุดยอดเลยครับคำนี้นะฮะถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วคุณต้องดูก่อนว่าคุณมีเหล็กอยู่ข้างในไหมถ้าคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในคุณทำได้เลยครับ เคลียร์เนาะแต่ถ้าใครมีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเหล็กมันจะหลุดหรือเปล่ามันหลุดขึ้นมามันอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อนว่าห้ามทำนะครับโอเคคำถามก็ดีเนาะผมก็ตอบคำถามให้ตามที่ผมนึกออกนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้อะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ผมจะมาดูคำถามนะครับแล้วผมก็จะมาตอบให้คลิปคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อย นะครับผมจะได้ส่งคลิปนี้ตรงไปยังผู้ป่วยที่เขาไม่รู้วิธีรักษา เขาจะโชคดีที่ได้เห็นคลิปท่านผู้ชมก็ได้บุญด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพราะว่าผมมีคลิปรักษากระดูกทับเส้นนะกระดูกสันหลังนะครับ ที่ปวดขาปวดสะโพกเท้าลงขาเนี่ยผมมีนะครับ เข่าเสื่อมมีนะครับรักษาตัวเองเลยนะครับข้อมือล็อกนิ้วล็อกหัวไหล่ล็อกเอ็นหัวไหล่ฉีกมีวิธีรักษาด้วยตัวเองครับไม่ต้องไปหาหมอทำเองที่บ้านหาย หายจริงๆนะครับท้ายนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับขาดกำลังใจที่จะรักษาไม่ว่าจะเป็นตัวอันไหนก็ตามนะครับกระดูกคอกระดูกหลังนะเข่าไหล่นิ้วถ้ารู้สึกท้อแท้นะครับให้อ่านคอมเมนต์เยอะๆ คอมเมนต์แต่ละคลิปนะครับ ที่มาลงไม่ใช่หน้าม้านะครับผมไม่รู้จักแต่เขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้เราเราจะรู้สึกมีพลังพอเราอ่านเราจะมีพลังใจครับที่อยากจะรักษานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้ผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ไม่ทิ้งกันนะหายแล้วยังมาลงคอมเมนต์ให้สร้างพลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ ทำให้มีกำลังใจอยากรักษาตัวเองนะครับ นะขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้น่าจะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับมาลงทุกอาทิตย์ครับไม่ทิ้งกันไปนะครับสำหรับเพจนะครับใครที่อยากติดตามเพจก็ไปที่ หมอนรองกระดูกรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นรักษาด้วยตัวเองเป็นเพจนะครับเข้าไปสามารถเข้าไปติดตามในเพจได้แล้วก็ถามได้เลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม
Deep within.